สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่นะครับสามนะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบนะครับตัวเลขแนวทางแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับนะครับแนวทางของเรานะครับพี่พี่ลาวสตาร์ นะครับ ลาวสตาร์เมื่อวานนี้ผมยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับอย่างน้อยก็มาสายรูดแล้วก็สายเจาะนะครับ เมื่อวานให้สี่กับแปดไปนะครับผลที่ออกห้า สี่ ห้า เก้า แปดนะครับพี่ๆใครรูดที่สี่นะครับผมเข้าไปที่สี่ ห้านะครับตัวเจาะของเราไม่มีนะครับส่วนใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปด เก้า เก้า แปดนะครับมาในตัวเจาะนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ แนวทางลาวสตาร์นี่ก็มีพี่ๆสมาชิกติดตามหลายท่านนะครับเนาะรวมถึง เอฟ ซี ตัวยงก็คือพี่แอลเนาะพี่แอลนี่แบบถ้าเกิดน้องแอดลืมเนี่ยพี่แอลจะคอมเมนต์มาเตือนตลอดเลยก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมแนวทางนะครับผม แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับให้ห้ากับเก้านะครับผลที่ออกหก เจ็ด หกกับสี่ สี่รอบนี้หลุดนะครับพี่ๆรอบนี้หลุดเนาะก็อย่างที่บอกนะครับพี่ๆสังเกตดูได้ที่ผมพูดตลอดเลยนะครับคือคือเป็นบ่อย ลาวสตาร์นะครับเขาจะมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับพี่ๆดูนะครับเนาะ ก็ถือว่าเนี่ยเขาจะสลับกันแบบนี้ตลอด นะครับถ้าเกิดพี่แอลเนาะเอาห้าไปรูดหรือเอาสี่วิ่งรูดก็เด้งบนเด้งล่างเหมือนกันนะครับเนาะมาเป็นคู่เลยมาแพ็คคู่เลยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับผมเนาะสำหรับพี่ๆสมาชิกที่ติดตามแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้ก็เป็นวัน คล้ายวันเกิดผมเนาะก็ขอให้แนวทางที่ผมให้ไปทุกๆแนวทางเลยนะครับรวมถึงหวยลาวพัฒนาเย็นนี้ด้วยก็ขอให้ พี่ๆสมาชิกนะครับเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าให้เริ่มเดือนใหม่เนาะเริ่มเดือนใหม่เป็นเดือนที่ดีนะครับผมเนาะ สำหรับนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินกันได้เลยนะครับเนาะนะครับ ของเรานะครับพี่ๆแนวทางวันนี้ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับแนวทางวันนี้ ขอให้มาปังๆแบบเมื่อวานนี้เนาะสายรูดสายเจาะนะครับ ของเราวันนี้ผมได้ เด่นเนี่ยผมได้เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้านะครับ สามตัวสี่ ศูนย์ แปดนะครับผม อันนี้ลาวสตาร์เนาะขอให้ศูนย์มานะครับ ขอให้ศูนย์มา นะครับผม นี่เลย ส่วน ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ vip นะครับ เด่น ให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่งนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด นะครับสามตัวห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม นะครับแนวทางนะครับเนาะลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip ก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับไปที่หน้าช่องชุมชนนะครับเนาะก็ผมโค้ดผมโพสต์ คิว อาร์ Code ไลน์ไว้แล้วนะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักทายมาหาผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ